เฮ้ยโยสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ มากลับกันมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับเกม Anime Evolution Simulator นะครับ วันนี้นะผมเราอยู่กับหัวข้อที่ชื่อว่า ผมเป็นสายฟรี ผมฟาร์มยังไงให้ไวๆนะครับ เราจะมาฟาร์มเงินกันดีกว่านะฮะ ในคลิปนี้จะเป็นยังไงนะครับผม โอเค ไปลุยกันเลย ก่อนจะไปเริ่มกันนะครับ ผมอยากให้ผู้ชมดูทั้งสามสิ่งนี้ก่อนนะฮะ เริ่มจากอันแรกเลยอาวุธ อันที่สองออร่านะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเป็นเลื่อนขั้นนะฮะสามสิ่งนี้ผมจะขอไม่พูดถึงนะฮะ เพราะว่าทุกคนจะต้องทำการอัพทั้งหมดอยู่แล้วนะฮะ ก่อนที่จะไปเริ่ม step ที่หนึ่งนะฮะ อันดับแรกนะครับ ผมให้คุณผู้ชมกดไปที่รถเข็นด้านซ้ายมือนะครับ เสร็จแล้วเราก็เลือกเป็นพลังคูณสองนะครับ ให้เรากดไปเลยแบบนี้ปุ๊บ มันก็จะมีไอคอนขึ้นมาด้านซ้ายมือด้านล่างนะครับ ที่เป็นรูปสายฟ้าเห็นไหมครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรา warp ไป map ที่ สิบเอ็ด นะครับ โอเค มาถึงแล้ว map ที่ สิบเอ็ด มันคืออะไร map ที่ สิบเอ็ด มันก็คือพื้นที่พลังคูณสี่นะครับ ก็คือถ้าคุณผู้ชมเล่นไปไกลๆนะครับ มันก็จะเป็นพื้นที่คูณหก คูณสิบ คูณสิบแปด อะไรก็แล้วแต่นะครับ ขึ้นอยู่กับพลังที่ทุกคนมีนะฮะ แต่ว่าอันนี้มันสำหรับมือใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นผมจะขอเลือกเป็น map นี้นะครับผม พอเรามาถึงตรงที่เป็นพื้นที่คูณสี่แล้วนะครับ ให้เรากดไปที่ auto click แบบนี้นะครับ ให้เราทำการฟาร์มพลังไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเรายิ่งมีสายฟ้าอันนี้มากขึ้นเท่าไหร่ เราจะสามารถตี monster ได้แรงมากขึ้นเท่านั้น เฮ้ย มันเกี่ยวเหรอ พลังโจมตีกับ power มันคนละอันกันนะพี่ ผมบอกเลยฮะว่าผมเล่นมาตั้งนานนะครับ แล้วผมก็วิจัยมาแล้วว่ามันเกี่ยวเว้ย ก็คือว่าถ้า power นะครับ มันมีค่าที่เยอะมากๆอ่ะ มันจะทำให้ damage ที่เราโจมตีมอนอ่ะ มันจะโจมตีแรงขึ้นมากๆเลยครับผม พอเรามี power เยอะมากพอนะครับ ให้คุณผู้ชมกลับไปที่รถเข็นเหมือนเดิมนะฮะ เสร็จแล้วเราเลือกความเสียหายคูณสองครับ กดไปเลย และเราก็เลือกเป็นเหรียญทองคูณสองอีกหนึ่งรอบแบบนี้นะครับผม หลังจากนั้นนะฮะ ผมให้คุณผู้ชมเดินไปเลือก monster ที่คุณผู้ชมสามารถที่จะตีให้ตายได้ภายในไม่เกินหนึ่งนาที พอ get ไหม สมมุติตัวเนี้ยผมตีทีเดียวมันตายแล้ว อันนี้แสดงว่าใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะต้องไป map หลังๆนะ เพราะว่าพลังผมมันเยอะมาก ไป เดี๋ยวเราจะไป map ที่ ยี่สิบแปด กันนะครับ map ที่ ยี่สิบแปด โอเค ยี่สิบเก้า ก็ได้ อ่ะ มาถึงแล้วฮะ map ที่ ยี่สิบเก้า อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ผมตี อ้าว <laughs> ทีเดียวตาย ไม่ work ไม่ work เดี๋ยวเราต้องหาตัวที่เราตีประมาณสักหนึ่งนาทีตายนะครับ นี่ตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ผมว่าไม่ถึงว่ะ โอเค ตัวนี้น่าจะได้อยู่สักหนึ่งนาทีนะครับ อาจจะสักสี่สิบวิอะไรประมาณนี้นะครับ คุณผู้ชมจะต้องหามอนในลักษณะแบบนี้นะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเราเลือกมอนที่มันตายไวเกินไปนะครับ มอนหนึ่งตัวเวลามันตายมันจะมี cooldown ในการเกิดอยู่ ห้า วินาที ถ้ามันตายไวเกิน เราจะเสียเวลา ห้า วิในการรอ monster เกิด เพราะฉะนั้น timing ที่ดีที่สุดก็คือเลือก monster ที่ตีตายภายใน หนึ่ง นาทีนะครับผม พอเราได้แล้วนะครับว่าเราจะตีตัวนี้ให้เรากดไปที่ Artifact ครับ อุ้ย สวัสดี นายมาช่วยฉันเหรอ ฉันไม่ต้องการนะ เข้าใจปะ โอเค เดี๋ยวผมย้ายตัวก่อน โอเค ตัวเดิมแหละ มันไปแล้ว มาให้เราเลือกไปที่ Artifact นะครับ อันนี้ก็คือผมมีทำคลิปสอนไปแล้วนะ ก็ไปตามดูกันได้นะครับ ก็ถ้าสำหรับมือใหม่เลยนะครับ ผมจะแนะนำเป็นปีกค้างคาวนะครับ อันนี้นะ ปีกค้างคาวกดไปเลย แบบนี้ ไม่เห็นเลยว่ะ <laughs> ก็คือว่าตัวมันใหญ่มันบังหมด โอเค หยุดโจมตีก่อน อ่ะ อันนี้ก็คือปีกค้างคาวนะฮะ สำหรับผู้เล่นใหม่แนะนำให้เป็นอันนี้นะครับ เพราะว่ามันได้เงินคูณ หนึ่งจุดสามห้า ถือว่าเยอะนะ แต่ถ้าใครแบบว่า เอ้ย ผมเล่นมานานแล้วครับ ผมมีปีกแมงปอ โอเค ถ้ามีปีกแมงปอ เราก็เลือกเป็นปีกแมงปอครับ ผมแนะนำอยู่แค่อันนี้นะฮะ ปีกค้างคาว แล้วก็ปีกแมงปอนะครับ แต่ว่าถ้า advance หน่อยก็ให้เป็นอันนี้ครับ โมกุโมกุนะ โอเค เสร็จแล้วเราก็ทำการเอาดาบเท่ๆของเรานะครับ ฟาดหัวมันแบบนี้ อุ้ยเจาะ อื้ออะ อื้ออะ แบบนี้นะครับ ให้มันรู้ถึงพลังที่เรามีนะครับผม ก็โจมตีแทงมันไปเรื่อยๆแบบนี้ แล้วคุณผู้ชมกลับมาดูใหม่นะครับ อาจจะปิดไปสัก สามสิบ นาทีอะไรก็แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ ตามเอฟเฟกต์ buff ที่เรามีนะฮะ เราก็จะได้เป็นทองมหาศาลนะครับ สำหรับสายฟรีเลย แต่ แต่อย่าฟาร์มเพลินนะครับ อย่าลืมว่าไอเทมที่เรากดมันมีระยะเวลาอยู่นะฮะ ดูด้านซ้ายมือมันจะเขียนว่าสายฟ้า เจ็ด นาที คอย สิบสอง นาที หัวใจ สิบเอ็ด นาทีนะครับ ถ้ามันหมดเมื่อไหร่ให้เราเติมนะฮะ แต่ว่าเวลาเราเติมเราจะเติมแค่เป็นความเสียหายที่เป็นรูปหัวใจกับที่เป็นเหรียญเท่านั้นนะครับ สายฟ้านี่เราจะไม่เติมนะ เราจะใช้แค่ตอนข้อแรกข้อเดียวเท่านั้นนะ โอเคไหมคุณผู้ชม แบบนี้ก็คือว่าผมจะฟาร์มได้ทั้งหมด ยี่สิบหก นาทีนะครับ ก่อนที่ว่าเอฟเฟกต์มันจะหมดลงนั่นเอง ก็ประมาณนี้นะ สำหรับสายฟรีที่ผมนึกออกนะครับ แล้วก็ผมใช้มาจนถึงปัจจุบันเนี้ย เออ ผมเล่นมาจนถึงแบบสุดท้ายด้วยวิธีนี้เลยนะ ไม่มีวิธีอื่นจริงๆนะ โอเค ประมาณนี้ละกันนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะฮะ การฟาร์มเงินยังไงให้ไวๆนะครับ ด้วยสายฟรีนะครับน้องๆ ทุกอย่างเป็นสายฟรีทั้งหมดเลย โอเคสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วย แต่ถ้าชอบมากก็อย่าลืมกดไลค์เยอะๆนะ โอเค เจอกันใหม่คลิปถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อน ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ